สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวหลายเรื่องที่หยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของทางโดมินิกโซบอสไลสตาร์ดังทีมชาติฮังการีของเราที่เรียกได้ว่า ในตอนนี้เจ้าตัวได้ระเบิดฟอร์มเทพกลายมาเป็นร่างทรงของทางสตีเฟนเจอราร์ดอย่างแท้จริง หรือแม้กระทั่งกรณีสภาพความฟิตของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์และทางอเล็กซานเดอร์อิซักที่หลายๆ คนก็มองว่าทำไมพวกเขาถึงยังทำผลงานได้ไม่เปรี้ยงปร้างมากนักในการลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลของเราในฤดูกาลนี้ เรื่องนี้เราก็มีคำตอบมาให้เพื่อนๆ ได้รับทราบกันอย่างชัดเจนแล้ว ด้านกำลังเสริมในแผงกองกลางของเราที่ใกล้จะกลับมาอีกหนึ่งคน ก็คือตัวของทางสเตฟานไบเซติดที่เขาเคยแจ้งเกิดขึ้นมาตั้งแต่ยุคสมัยของทางเยอร์เกนคล็อปป์ก่อนจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงาน แต่ในตอนนี้เขาเองก็พร้อมที่จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมของเราได้ในอนาคตอันใกล้ ไม่เพียงเท่านั้นก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ หลังจากทางลิเวอร์พูลเรียกได้ว่ามีดีลฟ้าผ่าในการไปคว้าตัว wonderkid มาจากทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะเดียวกันก็มีหัวหอกของทางบรอนบี้ที่ได้รับการตั้งสมญานามว่าเป็น New เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์เวอร์ชันของทางประเทศเดนมาร์กนั้น ก็สนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราด้วยเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับกรณีของทางมาร์เกฮีที่มันก็มีความชัดเจนออกมาแล้วว่า เราจะเอาอย่างไรกับเขาในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นจากผลงานของทางโดมินิกโซบอสไลกันก่อนเลย หลังจากเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในนักเตะจากทีมชุดใหญ่ของเรา ที่ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติของเขาในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ เมื่อคืนนี้ตัวของทางโซโบเองก็ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนำทัพทางฮังการีบุกไปเยือนทางทีมชาติโปรตุเกสถึงแดนฝอยทอง ก่อนสุดท้ายจะลงเอยด้วยผลเสมอกันไป 2-2 แล้วคนที่คว้ารางวัล Man of the Match ในการแข่งขันเกมนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือตัวของทางโซบอสไลนั่นเอง หลังจากเขาเป็นคนทำแอสซิสต์ให้กับประตูแรกของทางซาไลที่ทำประตูให้ทีมชาติฮังการีขึ้นนำไปก่อน และเจ้าตัวก็เป็นคนมายิงตามตีเสมอได้อีก 2-2 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เรียกได้ว่าเขากลายมาเป็นนายแบกของทางทีมชาติฮังการีอย่างแท้จริง แล้วหากเรามาย้อนดูสถิติของตัวโซโบเอง ทางเบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางแอนฟิลด์วอชก็มีการรวบรวมสถิติ ซึ่งชี้ชัดให้เห็นเลยว่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทีมชาติฮังการี โดมินิกโซบอสไลกับเกมที่เขาตัดสินด้วยการทำประตูหรือแอสซิสต์ให้กับทีมชาติฮังการีบ็อกแซกโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา ประตูชัยในเกมที่เผชิญหน้ากับทีมชาติตุรกีในปี 2020 ประตูชัยในเกมที่เผชิญหน้ากับทางทีมชาติไอซ์แลนด์ในปี 2020 ประตูชัยในเกมที่พบกับทีมชาติอังกฤษในปี 2022 แอสซิสต์ในชัยชนะเหนือทีมชาติเยอรมันในปี 2022 ประตูและแอสซิสต์ในการเสมอกับทางลิทัวเนียในปี 2023 จัดไปอีก 2 แอสซิสต์ในเกมเสมอกับทีมชาติบัลแกเรียในปี 2023 ทำ 2 ประตูพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติมอนเตเนโกรในปี 2023 ทำประตูชัยในเกมเหนือทีมชาติตุรกีในปี 2024 ทำ 2 ประตูพาทีมคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติบอสเนียในปี 2024 ยิงประตูตามตีเสมอทีมชาติเยอรมันในปี 2024 ยิงประตูชัยเหนืออาเซอร์ไบจันในปี 2025 แอสซิสต์ให้กับลูกตามตีเสมอทีมชาติไอร์แลนด์ในปี 2025 ทำแอสซิสต์และยิงประตูตามตีเสมอโปรตุเกสในปี 2025 นี่คือร่างทรงของทางเจอราร์ดเขาได้แบกทีมชาติฮังการีเอาไว้บนหลังของเขา 18 จาก 25 ประตูในการมีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทีมชาติของเขา ต่างก็เป็นจังหวะตัดสินเกมด้วยกันทั้งสิ้น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็เปิดมาด้วยประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะแกนหลักคนสำคัญในแผงกองกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ห้องเครื่องทีมชาติอาร์เจนตินาของเรากันบ้าง เมื่อหลายๆ คนน่าจะสังเกตเห็นเหมือนกันว่าในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ตัวของทางแม็กกามีผลงานที่ drop ลงไปอย่างชัดเจน หากไปเปรียบเทียบกับซีซั่นก่อนที่เขาช่วยให้ทีมของเราผงาดขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ ซึ่งสาเหตุหลักใหญ่ใจความสำคัญก็อยู่เกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของเขานั่นเอง และเราก็จะเห็นได้ว่าในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ ตัวของทางแม็กอลิสเตอร์นั้นยังไม่มีเกมไหนเลยที่เขาสามารถจะลงเล่นได้เต็ม 90 นาที เขาพลาดการลงสนามในช่วง 2 นัดแรกของพรีเมียร์ลีก พลาดการฝึกซ้อมในช่วงส่วนใหญ่ของปรีซีซั่น และตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็มีการออกมายอมรับว่ามันเป็นปัญหาอาการบาดเจ็บ 2 หรือ 3 ครั้งที่ตามรบกวนเขา ไม่ใช่แค่เพียงปัญหาอาการบาดเจ็บเพียงหนเดียวอีกด้วย นั่นจึงทำให้ตัวของทางแม็กกาจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นยาวนานกว่าปกติ ซึ่งล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเรา ที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษ ก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าเกมการแข่งขันของทางแม็กอลิสเตอร์นั้นมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และเขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดน ที่ทั้งคู่ต่างก็มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิต แต่เราจะเริ่มเห็นพวกเขาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนตุลาคมนี้ อเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์ต้องแบกอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อมาตั้งแต่ช่วงปลายการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วนะ ดังนั้นมันจึงเป็นสาเหตุที่อธิบายได้ว่าทำไมทางอาร์เนอร์สล็อตจึงให้เขาพักไปอย่างสิ้นเชิงใน 2 เกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วเพียสระบุ อย่างไรก็ตามกระบวนการในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากลับยาวนานกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรก ซึ่งหมายความว่าเขาต้องพลาดการลงเล่นในช่วงส่วนใหญ่ของปรีซีซั่น แต่ผมเองไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นกังวลใจสำหรับระยะยาวนะ ภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็มีการหารือเกี่ยวกับประเด็นนี้ พวกเขาบอกว่าสถานการณ์ของทางแม็กอลิสเตอร์นั้นมันค่อนข้างที่จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับเคสของทางอเล็กซานเดอร์อีซัก นั่นคือการที่ตัวของทางนักเตะพลาดการลงเล่นในช่วงส่วนใหญ่ของปรีซีซั่นและแน่นอนว่าเมื่อมันเกิดเหตุการณ์เช่นนั้น มันย่อมที่จะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อสภาพความฟิตและการจับจังหวะในเกมการเล่นของคุณ เพราะช่วงปรีซีซั่นนั้นมันคือการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับเรื่องของสภาพร่างกายโดยตรง ก่อนที่คุณจะก้าวเท้ามาลงสนามในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ อย่างไรก็ตามมันก็มีความเชื่อมั่นกันว่าตัวของทางแม็กอลิสเตอร์และทางอีซักนั้นจะสามารถก้าวเท้าเดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติรอบนี้ ทั้งนี้จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของเพียสเพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อตัวของทางแม็กกาในช่วงก่อนหน้านี้ บางทีมันก็อาจจะไม่เป็นธรรมสำหรับเขานะ เพราะว่าเขาเองยังมีสภาพความฟิตไม่เต็มร้อย100%นั่นเอง แต่หลังจากนี้ไปนั่นแหละคือของจริงที่เราจะได้เห็นตัวของทางแม็กอลิสเตอร์คนดีคนเดิมของเรากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นในแผงกองกลางของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่เราจะขยับมาดูในรายของทางสเตฟานไบเซติชมิดฟิลด์เลือดสเปนิชของเรากันบ้าง เมื่อเขาก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวให้กับทีมชุดใหญ่ของเรา ตั้งแต่สมัยที่ทางเยอร์เกนคล็อปอดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลอย่างกลุ่มบังเหียนอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ของเรา แต่เจ้าตัวก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บตามเล่นงานทำให้เขาต้องหายหน้าจากทีมของเราไปพักใหญ่ และในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว เราก็มีการปล่อยยืมตัวเขาในครึ่งแรกไปอยู่กับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กในลีกของประเทศออสเตรีย และในครึ่งหลังของฤดูกาลไปอยู่กับทางลาสพัลมาสเพื่อให้เขาเรียกสภาพความฟิตกลับมานั่นเอง อย่างไรก็ตามตัวของทางไบเซติกก็ยังเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บและเรื่องของสภาพความฟิตตามเล่นงานทำให้จนถึงปัจจุบันในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แม้ว่าเขาจะกลับมาอยู่กับทีมของเราแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงสนามไปสัมผัสยอดยา ซึ่งจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งทำให้เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อเดือนพฤษภาคม แต่ล่าสุดเราก็ได้เห็นตัวของทางเจมส์เพียสมีการออกมาชี้ชัดเลยว่าทางไบเซติชนั้นกำลังจะกลับมาลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของเราได้ในเร็วๆนี้ และมีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นเขามีรายชื่อในการแข่งขันในศึกคาราบาวคัพหากทางลิเวอร์พูลสามารถจะผ่านทางคริสตัลพาเลซไปได้ในการแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันที่ 29 ตุลาคมนี้ ลิเวอร์พูลเองค่อนข้างที่จะบริหารจัดการเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวังอย่างมากเพื่อให้ตัวของทางสเตฟานไบเซติชนั้นกลับมามีสภาพความฟิตสมบูรณ์พร้อมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเขามีการเข้ารับการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงมาเมื่อเดือนพฤษภาคมนะเพียสระบุ พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยยืมตัวเขาไปในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เพราะรู้สึกว่าการที่ให้เขาอยู่ในเคิร์กบี้ต่อไปนั้นจะเป็นประโยชน์มากกว่า ทั้งนี้มันจะมีการประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม ในตอนนี้ตัวของทางไบเซติชสามารถลงกลับมาสัมผัสยอดหญ้าในกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายกับทีมงานสตาฟโค้ชได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเขาจะต้องอยู่ในโปรแกรมแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ก็ตาม แต่เขาก็ใกล้ที่จะกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่เหลือได้แล้ว เราจะได้เห็นเขาลงสนามให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน 21 ปีของทางร็อบเพจได้มากขึ้นด้วย ส่วนการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่นั้น บางทีมันน่าจะเป็นในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพหากทางลิเวอร์พูลสามารถจะผ่านทางคริสตัลพาเลซไปได้ในเดือนนี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรากันบ้าง หลังจากเขาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแทบจะทันทีที่เข้ามารับไม้ต่อจากทางเยอร์เก้นคล็อปในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว เมื่อช่วยให้ทีมของเราผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ แม้ว่าในฤดูกาลใหม่นี้เจ้าตัวจะเจอวิบากกรรมและเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหลังจากนำลิเวอร์พูลปราชัยมา3นัดติดต่อกันในการแข่งขันทุกรายการก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติ ทว่าล่าสุดเราก็ได้เห็นทางอังเดรีย ราดิซานีอดีตเจ้าของสโมสรยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดมีการออกมาเปิดเผยเลยว่าที่จริงแล้วเส้นทางอาชีพของทางสล็อตนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเขาเองก็เคยมีความพยายามในการจะดึงตัวกุนซือหัวใสรายนี้เข้าไปกุมบังเหียนในถิ่นเอลแลนด์โรดตอนที่เขามีการสั่งปลดทางมาเซโล บิเอลซาออกจากตำแหน่ง แม้ว่านั่นจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ทำให้เจ้าตัวต้องเสียใจมากที่สุดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ตามที มาเซโล บิเอลซาคือคนที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับเมืองของลีดส์อย่างแท้จริงเลยนะ และผมเองก็ยังรู้สึกเสียใจมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ที่สั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งไป ราดิซานีกล่าว อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานั้นมันจำเป็นจะต้องทำการตัดสินใจเพื่อหวังที่จะรักษาทีมเอาไว้ให้อยู่รอดปลอดภัยในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกต่อไป ผมเห็นได้เลยว่าตัวของทางนักเตะมีสภาพจิตใจและสภาพร่างกายที่ค่อนข้างจะเหนื่อยล้า และเราเองก็มีการปราชัยหลายนัดติดต่อกันด้วย ดังนั้นมันจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ยากลำบากมากที่สุดในชีวิตของผม และบางทีมันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดด้วย เพราะสิ่งที่ตัวของทางมาเซโลได้ทำเอาไว้นั้น มันยิ่งใหญ่เกินกว่าแค่เพียงผลการแข่งขัน ทั้งนี้หลังจากที่ปลดเขาตัวของทางบีเอลซ่าออกไปนั้น ราทิซานี่ก็มีการไปจ้างทางเจสซี่มาร์ทเข้ามาคุมทีมแทน แต่สุดท้ายเขาเองก็ยอมรับว่าที่จริงแล้วทางสตอตก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกณช่วงเวลาดังกล่าว แต่เขามีการติดต่อมาช้าจนเกินไปจนอดได้ตัวของทางสล็อต เราเกือบจะได้ตัวของทางอูไนเอมิรีหรือคูเลนโลเปเตกีนะ แต่เราก็พลาดไปในช่วงเวลานั้น ลานิซานีระบุต่อ หลังจากจบการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2022 เราเองก็พยายามที่จะเซ็นสัญญากับทางอาร์เนอร์สล็อตรวมไปถึงทางอันโดนีอิราโอราด้วย แต่เราติดต่อพวกเขาช้าจนเกินไป ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นความรับผิดชอบของผม ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันบ้าง หลังจากหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าได้รับการจับตามองอย่างยิ่งจากบรรดาแมวมองทั่วทวีปยุโรป ก็เรียกได้ว่าเป็น wonderkid ที่โดดเด่นขึ้นมาอย่างแท้จริง นั่นก็คือในรายของทางจาคอบอัมเบกศูนย์หน้าจากทางสโมสรบรอนบี้ที่ปัจจุบันเขาเองก็เพิ่งจะมีอายุอานามเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้น แต่ผลงานที่เขาได้ฝากเอาไว้ในเกมระดับเยาวชนนั้นก็เรียกได้ว่านรกแตกกันเลยทีเดียว เขาช่วยให้ทีมชุดอายุไม่เกิน 17 ปีของบรอนบี้คว้าแชมป์ลีกมาครองได้ในการแข่งขันฤดูกาล 2022 ถึง 2023 จากนั้นก็พาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยในปี 2023 และ 2024 เขาคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดทั้งกับทีมชุดอายุไม่เกิน 17 ปีหลังกดไปถึง 31 ประตูจาก 22 เกม และทีมชุดอายุไม่เกิน 19 ปี หลังยิงไป 14 ประตูจาก 21 เกม ในการแข่งขันฤดูกาล 2024 ถึง 2025 อีกด้วย นั่นทำให้เขาถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่และมีโอกาสลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกในเดือนเมษายนของปี 2025 โดยเขาก็สามารถที่จะยิงประตูได้ในการแข่งขันแดนิชคัพเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งผลงานทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ก็ทำให้บรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปหันมาให้ความสนใจในตัวเขา จนทางเดอะการ์เดียนก็มีการใส่ชื่อเขาเอาไว้ในรายชื่อ Next Generation 2025 หรือบรรดาดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในโลกฟุตบอลประจำปีนี้นั่นเอง ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางเดอะการ์เดียนอีกเช่นเดียวกันที่ชี้ชัดออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลอยู่ในหนึ่งแผนการที่เจ้าตัวอยากจะย้ายไปเล่นด้วย คริสเตียโนโรนัลโดเป็นไอดอลของเขานะ และเขาเองก็มีความฝันอยากจะลงเล่นให้กับทางเรอัลมาดริดแต่มันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่อยู่ในแผนการของเขาด้วยเดอะการ์เดียนระบุ อัมเบกได้ยิงประตูที่สำคัญมากๆให้กับทางบอนบี้มากมายในทีมระดับเยาวชนของพวกเขา ค่าเฉลี่ยในการทำประตูของเขามันสูงเกินกว่านัดละหนึ่งลูกด้วยซ้ำไป และเจ้าตัวก็ได้เริ่มฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ไปตั้งแต่เมื่อ1ปีที่แล้ว เขาได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในทางแดนิสซูเปอร์ลีกาตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมในปี 2025 แถมเขาก็ยังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากในช่วงซัมเมอร์ด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้ ในเรื่องของสภาพร่างกายแล้วเขายังพัฒนาได้อีกนะ แต่สิ่งที่มีความโดดเด่นก็คือการสัมผัสบอลแรกที่ยอดเยี่ยม และการเคลื่อนที่ที่สุดยอดของเขาในฐานะศูนย์หน้าตัวเป้า ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราพูดถึง wonderkid ที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูการเปิดตัวนักเตะใหม่ของทีมเราอย่างเป็นทางการ ที่มีการจรดปากกาเซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เป็นผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้าง ก็คือในรายของทางอัลฟี่โดเรที่เราไปฉกตัวเขามาจากอะคาเดมี่ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และตัวของทางมือกาววัย 15 ปีก็เป็นคนชิงโพสต์เรื่องนี้ออกมาอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเพจอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาด้วยภาพที่เจ้าตัวมีการเซ็นสัญญากับทางสโมสรลิเวอร์พูลและแคปชั่นประกอบภาพดังกล่าวสั้นๆ แต่ได้ใจความว่า มีความสุขที่ได้เซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูล นอกจากนี้ตัวของเขาเองก็ยังมีการโพสต์อีกหนึ่งข้อความเอาไว้ เป็นการบอกลาสโมสรต้นสังกัดเก่าของเขาด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แต่จุดสิ้นสุดมันกลายมาเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ หลังจาก 9 ปีที่ยอดเยี่ยมในเส้นทางของผมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มันน่าเสียใจอย่างมากที่มันต้องมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว มันมีความทรงจำดีๆ มากมาย และผมจะไม่มีวันลืมเลือนเลย ขอให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนของผมโชคดีต่อไปในอนาคต อย่างไรก็ตามการเซ็นสัญญาคว้าตัวทางโดเร่ในครั้งนี้นั้น เขาจะยังไม่ได้ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของทางอาร์เนอร์สล็อตในทันทีแต่จะเริ่มบ่มเพาะฝีมือของเขากับทีมอะคาเดมี่ของเราไปก่อน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะกลับมาดูเรื่องราวของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่ในตอนนี้มันก็มีเสียงเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับว่าเราควรจะเร่งกระบวนการในการไปเซ็นสัญญากับเขาเข้ามาตั้งแต่เดือนมกราคมนี้หรือไม่เพื่อแก้ไขวิกฤตในแนวรับของเราแต่ล่าสุดตัวของทางเจมส์เพียสก็ยังคงยืนกรานว่าลิเวอร์พูลก็ยังคงย้ำจุดยืนเดิมของเขาที่ต้องการจะรอเซ็นสัญญากับนักเตะในฐานะฟรีเอเย่นตอนที่เขาหมดสัญญากับทางคริสตัลพาเลซในช่วงจบการแข่งขันฤดูกาลนี้ และจะไม่ยอมจ่ายเงินค่าตัวของเขาในช่วงกลางซีซั่น สำหรับเคสของทางมาร์คเกฮีนับตั้งแต่ข้อเสนอ 35 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวเข้ามาจากทางคริสตัลพาเลซตอนวัน deadline มีอันต้องล่มลงไป ทุกฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันว่า หากเขาจะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลมันจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าจะเป็นในช่วงเดือนมกราคมเพียสระบุ มันยากที่จะจินตนาการได้ว่าลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินค่าตัวให้กับทางคริสตัลพาเลซตามที่พวกเขาต้องการในเดือนมกราคม เพื่อไปคว้าตัวนักเตะมา ทั้งๆที่พวกเขาสามารถจะเซ็นสัญญากับเขาได้โดยไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าตัวเลยในอีก 6 เดือนให้หลัง หากคุณเป็นตัวของทางเกฮีเอง การย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ก็จะทำให้คุณได้รับค่าเหนื่อยในตัวเลขที่สูงกว่า รวมไปถึงเงินค่าเซ็นสัญญาและเงินกินเปล่าทั้งหลาย นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการไปในทิศทางเดียวกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ